ล้างถ้วยชาของเธอคืนนี้ เราจะล้างถ้วยชากาแฟของเราให้สะอาดที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่า พรุ่งนี้ เราจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ เราไม่อยากทิ้งภาระให้ใครต้องแบกต้องหาม หลังการจากไปของเรา ดังนั้น เราจึงเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุด เหมือนหนึ่ง ล้างถ้วยชาถ้วยกาแฟของเรา ให้สะอาดที่สุด โดยไม่ทิ้งให้เป็นภาระของใคร วันคืนล่วงไป เราทำอะไรอยู่ การเจริญมรณสติ คือการเจริญสติ ด้วยการระลึกถึงความตาย คนทั่วไป มักจะมองว่า ความตายไม่น่าคิดถึงหรอก แต่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ว่า ต้องระลึกถึงความตาย ทุกลมหายใจเข้าออก เพราะเมื่อเราตามรู้ ลมหายใจเข้าออก ประหนึ่งความตาย เป็นดาบที่จ่อพาดคอหอยเราอยู่ เราจะรู้สึกว่า ชีวิตกำลังจะจบสิ้น คนที่ตระหนักว่า ชีวิตกำลังจะจบสิ้น จะตื่นตัว ไม่ประมาท นี่คือการเจริญสติ เมื่อครั้งที่อาตมาไปเยือนยุโรป มีผู้หญิงคนหนึ่ง มากราบอาตมาภาพ และบอกว่า ครอบครัวเธอมีพร้อมทุกอย่าง บ้าน รถ เงิน และลูกๆกำลังน่ารัก สามีเป็นผู้รับเหมาสร้างบ้าน แต่ละหลังสวยงามน่าอยู่ และเขามีแบบแปลนอยู่อันหนึ่ง ตั้งใจว่า หลังเกษียณจะสร้างบ้านหลังนี้ ให้คนในครอบครัวได้อยู่อย่างมีความสุข แบบแปลนนี้ของเขาแก้แล้วแก้อีก เป็นสิบปี ตั้งใจว่าเมื่อเกษียณแล้วจะสร้าง ขอเวลาแค่หนึ่งปี เขาจะสร้างบ้านในฝันให้ครอบครัว หลังจากนั้น จะเป็นวิมานอันแสนสุข แบบนี้ แบบแปลนนี้เขาได้หอบไปคุยกับเพื่อน คุยกับลูกน้อง เกาแล้ว เกาอีก นับเป็นสิบปี เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้รับเหมาสร้างบ้าน ทำให้มีฐานะดี ดังนั้นบ้านในฝันนี้วางงบประมาณไว้ราคาสูง แต่เขาบอกว่าตัวเขาเองเป็นมืออาชีพ เขาจะใช้เวลาแค่ปีเดียว แล้วสวรรค์หลังนี้จะเสร็จ เพื่อทุกคนในครอบครัว จะได้มีชีวิต อยู่อย่างมีความสุข จากนั้นจะพาลูกและเมียไปเดินทางท่องเที่ยวให้ทั่วโลก เขาวางแผนเอาไว้ว่าจะอยู่เมืองไทยครึ่งปี และยุโรปครึ่งปี เมื่อไรที่หิมะตกที่ยุโรป ก็จะไปเมืองไทย เมื่อไรที่เมืองไทยร้อน ก็จะมาพักที่ยุโรป คืนหนึ่ง เขาได้เอาพิมพ์เขียว แบบแปลนบ้าน มาคลี่ที่โต๊ะกินข้าว เรียกภรรยาและลูกๆมาบอกว่า ดูสิ ใครยังไม่ชอบตรงไหน อยากให้ปรับปรุงตรงไหนบ้าง ภรรยาและลูกๆ ก็ช่วยกันดู และวิจารณ์ จนเวลาล่วงเลยเที่ยงคืน ทุกคนมีความสุขมาก ภรรยาและลูกบอกว่า ตรงโน้นจะทำห้องหนังสือ ตรงนี้จะทำห้องนั่งเล่น ตรงนี้จะทำบิวอิน ตรงนี้จะทำห้องรางวัลให้ลูก จะทำห้องศิลปะ แล้วก็แก้ไขตรงโน้น นี่ นั่น ตีหนึ่งกว่าๆ ทุกคนจึงแยกย้ายกันไปนอน แล้วก็หอบพิมพ์เขียวไปด้วย ไปนั่งทำงานต่อจนตีสองตีสาม อย่างมีความสุข วันรุ่งขึ้น เขาก็ไปทำงานตามปกติ แต่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ความตายจะมาถึง ไม่มีสัญญาณ ไม่บอกล่วงหน้า ไม่มีคำเตือน ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ ในบริเวณก่อสร้างนั้นเอง จู่ๆก็เกิดความผิดพลาด เครนถล่มลงมา รวดเร็วมาก แล้วก็ล้มทับเขา พร้อมลูกน้อง ซึ่งกำลังคลี่พิมพ์เขียว ตรวจงานอยู่พอดี เขาตายคาที่ในอุบัติเหตุนั้น ในขณะที่พิมพ์เขียวที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ กับภรรยาและลูก ก็อยู่ในรถของเขา ลูกน้องโทรศัพท์มาบอกภรรยา แต่ภรรยาไม่เชื่อ ลูกน้องถามว่า พี่ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะโทรมาล้อเล่นนะครับ พี่ต้องมาดูด้วยตัวเอง ไม่มีใครกล้าแตะเลยครับ ภรรยาขับรถมา ไปรับลูกได้แค่คนเดียว อีกคนหนึ่งกำลังเรียนอยู่ ยังไม่เลิกเรียน พอมาถึง เห็นคนมุงดู ตำรวจมายืนเลียบเลียบเคียงเคียง ไม่มีใครกล้าแตะ เพราะเคนหนักมาก เกินกว่ามือคนจะยกเคนได้ ภรรยามาถึง มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เป็นลมแทบล้มประดาตาย ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลา ปิ่มว่าใจจะขาด ภรรยาพูดว่า ก็ ก็เมื่อคืนเรายังคุยกันอยู่เรื่องบ้าน ไม่มีสักคำที่จะบอกว่าพี่จะมีอันเป็นไป สัญญาณสักอย่าง หรือเขาลางอะไรก็ไม่มีเลย ที่จะบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาเป็นแบบนี้ อีกเพียงแค่ปีครึ่ง พี่ก็จะเกษียณ มัจจุราชหน้าไหน ทำไมไม่รอ พี่สร้างบ้านให้คนอื่นมามากมายหลายหลัง ทั้งชีวิต แต่บ้านตัวเองพี่ยังไม่สร้าง บุญกุศลไปไหนหมด สร้างบ้านให้คนอื่นเขาไปทั่ว ภรรยาร้องไห้ จนเป็นลมล้มทับ ศพสามีไปอีกคน นี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าเศร้ามาก การไปเยือนยุโรปครั้งนั้น ทั้งภรรยาและลูกของเขา ก็นำพิมพ์เขียวนั้นมาคลี่ให้อาตมาภาพดู แล้วบอกว่า พระอาจารย์จะปรับเป็นแบบแผนของกุฏิได้ไหม ได้ข่าวว่า พระอาจารย์จะสร้างศูนย์ที่ฝรั่งเศส ถ้าพระอาจารย์จะปรับบ้านหลังนี้ ที่จะสร้างให้เป็นศูนย์ โยมจะยกให้ เพราะกลัวว่าไม่มีเขาแล้ว ถึงแม้มีบ้านอยู่ มีรถอยู่ โยมก็ไม่อยากอยู่ จะกลับไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง จะลบออกให้หมด อยากจะย้ายไปที่อื่น ไปซื้อพื้นที่กันใหม่ในประเทศอื่น ไม่อยู่แล้วประเทศนี้ มองไปตรงไหน ก็รอยมือรอยเท้าเขา ถ้าพระอาจารย์ดูแล้ว พอจะใช้งานได้ก็บอกนะคะ เรายินดีถวายพิมพ์เขียวนี้ และยกบุญกุศลทั้งหมดให้เขาเลย เพราะเขาฝันมาตลอดว่าจะสร้างบ้านให้ตัวเอง เป็นบ้านในฝัน ซึ่งเขาเลือกแบบทั้งหมด และเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุด มาสร้างให้ลูกและเมีย แต่มันไม่เกิดขึ้น โยมขออย่างเดียวเท่านั้นคือ ขอให้แปะชื่อเขาเอาไว้เล็กๆ ที่หน้ากุฏิของพระอาจารย์ ดูสิ ความตายมันรอไหม ส่งอีเมลมาบอกไหม แจ้งล่วงหน้าไหม ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกไหม ก็เมื่อคืนยังคุยกันอยู่ดีๆ แต่วันรุ่งขึ้นก็ไปแล้ว น่าเศร้าที่สุด ก็ตรงที่ไม่ได้ลาเลย พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่า อัจเชวะ กิจจมาตัพพัง โกชัญญา มรณังสุเว วันคืนล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ควรทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะไม่มีใครรู้ว่า ความตายจะมาพรุ่งนี้ เราท่านทั้งหลายอยู่ด้วยกัน พ่อ แม่ ลูก สามี ภรรยา ลูกแก้วเมียขวัญ ปู่ย่าตายาย เจ้านายลูกน้อง เมื่อเราอยู่ด้วยกัน ควรจะดูแลกันให้ดีที่สุด เพราะไม่รู้ว่าคนที่ตามเราอยู่ เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ จะจากเราไปวันไหน พอมีอันเป็นไป เราไม่ได้ดูแลกันและกัน สิ่งที่เราจะพูดก็คือ ถ้าหากชาติหน้ามีจริง เบื้องหลังของคำพูดนี้ คนพูดทุกข์ที่สุด ที่ได้พูดประโยคนี้ และอะไรการันตีว่า ชาติหน้ามีจริง ไม่ต้องรอชาติหน้า อยากทำอะไรกับใคร ทำให้ดีที่สุด ทำที่นี่ และเดี๋ยวนี้ การที่เราตระหนักรู้ว่า ความตายเกิดขึ้นทุกเมื่อ แล้วหันกลับมาดูแลคนในครอบครัวให้ดีที่สุด นี่แหละเรียกว่าการเจริญมรณสติ ถึงเวลาล้างถ้วยชาชีวิต สำหรับวิธีเจริญมรณสตินั้น เมื่อเราเข้านอนในแต่ละคืน ขอให้ทำดังที่ปราชญ์ของทิเบตท่านหนึ่ง ได้เล่าให้ฟังว่า ทุกคืน หลังจากทำวัดสวดมนต์ ท่านจะล้างถ้วยชา ถ้วยชากาแฟ ของท่านให้สะอาดที่สุด เมื่อลูกศิษย์ถามว่า ทำไมต้องล้างถ้วยชาถ้วยกาแฟของท่าน ให้สะอาดที่สุดล่ะครับ มหากูรูท่านนั้น ก็ตอบว่า เราจะล้างถ้วยชาถ้วยกาแฟของเรา ให้สะอาดที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่า พรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ เราจะไม่ทิ้งภาระให้ใคร ต้องแบกต้องหาม หลังจากการจากไปของเรา ดังนั้น เราจึงเตรียมตัวของเรา ให้ดีที่สุด เหมือนหนึ่งล้างถ้วยชา ถ้วยกาแฟของเราให้สะอาดที่สุด โดยไม่ทิ้งให้เป็นภาระของใคร ทุกคืนก่อนนอน ขอให้เราปล่อยวางภาระให้หมด ล้างถ้วยชา ถ้วยกาแฟของเราให้สะอาดที่สุด แล้วก็เช็ดถูให้แห้ง แล้ววางเก็บบนชั้นอย่างดีที่สุด ไม่ต้องเป็นกังวล เราอย่าทิ้งสิ่งไม่ดีให้คนรุ่นหลัง ต้องมาแบกมาหาม ต้องมาทุกข์ตมขมไหม ถ้วยชาคือชีวิตของเรา ต้องล้างกันทุกคืน ต้องเตรียมกันทุกคืน ทำอย่างไร จะล้างถ้วยชา คือชีวิตของเราให้พร้อมที่สุด เมื่ออาบน้ำ รับประทานอาหาร ดูแลลูก ดูแลสามี ดูแลซึ่งกันและกันอย่างดีที่สุด ก่อนนอนทุกคืน ก่อนหลับตาลงเมื่อหัวถึงหมอน นาทีนั้น เราจะกลับมาอยู่คนเดียว ตอนมาเราก็มาคนเดียว ตอนกลับเราก็กลับคนเดียว เรานอนประสานมือไว้ตรงหน้าท้อง หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ และภาวนาในใจว่า มรณัง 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 หรือแปลเป็นไทยว่า ตาย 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 หรือบางครั้งภาวนาว่า มรณัง เมภวิสติ มรณัง เมภวิสติ มรณัง เมภวิสติ ความตายจะเกิดขึ้นกับเรา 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 ภาวนาอย่างนี้ จนกว่าจิตของเราจะพล่อยหลับไป ถือว่าคืนนั้น เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะได้อยู่บนโลกนี้ ถือว่าจิตดวงนั้น เป็นจิตที่อบล่ำด้วยมรณสติ และแตกดับลงไป พอความตายมาถึง ทันทีที่อุบัติขึ้น ในภพใหม่ เราจะได้ไปสู่สุคติภพ คือมนุษย์ เทวดา หรือพรหม เราจะไม่ไปแผ้วพานในอบายภูมิ ได้แก่ เปรต อสุรกาย สัตว์นรก หรือสัตว์เดรัจฉาน เราทำกรรมทันประกันชีวิตกันทุกคน แต่เราหลงลืมไปว่า เราควรจะทำกรรมฐานประกันภพหน้า การเจริญมรณสติทุกคืน นั่นแหละเป็นการเตรียมตัวเดินทาง ไปสู่โลกหน้าอย่างดีที่สุด จากนี้ต่อไปทุกคืน ขอให้เรานอนอย่างมีความสุข และภาวนาว่า มรณัง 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 รู้สึกดังว่าตนเองเป็นท่อนไม้ที่ถูกทิ้งไว้กลางป่า เป็นร่างที่ไร้วิญญาณ ฝึกตายเสียก่อน ที่ความตายจะมาถึง ความประวันพลันพึง จะไม่เกิดขึ้น ความไม่ประมาท จะไม่เกิดขึ้น เราบอกตนเองว่า เรามีโอกาสตายอยู่ทุกเมื่อ เราจะดำรงชีวิตอย่างดีที่สุด เมื่อเจริญมรณสติแล้ว ขอให้เราหลับตาลง แล้วนึกถึงคุณพ่อ คุณแม่ ลูกแก้ว เมียขวัญ บุคคลอันเป็นที่รัก ญาติวงศา ในบรรดาบุคคล อันเป็นที่รักเหล่านี้ หากมีใครสักคน ที่เราเคยผิดพลาดบาดหมาง ติดข้องหมองใจ กับใครก็ตาม เคยด่าพ่อ เคยทะเลาะแม่ หากปล่อยเอาไว้ จะเป็นเวรกรรมต่อกันไปทุกชาติทุกภพ ขอให้เราหลับตาลง แล้วน้อมรำลึกถึง แล้วขออโหสิกรรมต่อเขาเหล่านั้น น้อมอธิษฐาน และระบุชื่อคนนั้นในใจ ใครก็ตามที่เคยพยาบาทจองเวร กรรมใดก็ตาม ที่เคยล่วงเกินกับบุคคลอันเป็นที่รัก ขอให้เราได้น้อมรำลึกเอาไว้ เอาเป็นกุศล และราศีทั้งหมด เป็นดังน้ำ ไปชำระสาสางความอาฆาตพยาบาท อกุศลกรรม ทั้งหลายบันดาลมี ขอให้ระบุชื่อ นึกถึงดวงหน้า ของเขาในใจ แล้วก็ขอขมาต่อเขา อโหสิกรรมต่อเขา ในลักษณะว่า พ่อครับ แม่คะ คุณปู่ครับ คุณย่าคะ ที่ผ่านมา ถ้าหากลูกเคยล่วงล้ำก้ำเกิน โดยเจตนา หรือไม่เจตนาก็ดี อย่าเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันเลย วันนี้ลูกได้ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ได้เจริญมรณสติ ลูกมีความสุขเหลือเกิน ลูกขอบุญราศีนี้ ต่างธูปเทียนแพ น้อมกราบสักการะ ลงไปที่ตักของปู่ย่าตายาย ของพ่อแม่ หากลูกได้ล่วงล้ำก้ำเกิน อภัยให้ลูกคนนี้ด้วย นี่คือการชำระสาสางเวรกรรมต่อกันและกัน จากนั้น น้อมไปถึงคนที่ต่ำกว่า สามีภรรยา ลูกแก้วเมียขวัญ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน ไม่เคยอาฆาตพยาบาทใคร ไม่เคยทะเลาะใคร น้อมนึกถึงหน้าเขา แล้วขออภัยให้ เขายกโทษให้เรา และเราก็ยกโทษให้เขาเป็นการตอบแทน อโหสิกรรมไม่ถือเวรต่อกันและกัน เหมือนหนึ่งหยาดน้ำหยดลงมาบนใบบัว แล้วก็ล่วงพูลงไป ไม่ติด ไม่ต้อง ไม่ค้าง ฉันใดฉันนั้น และเมื่อปฏิบัติดังนี้แล้ว ชีวิตของเราจะไม่ติดขัดกับใคร จะไปเบาที่สุด สบายจิตสบายใจ ที่เคยมีปัญหากับคนนั้นคนนี้ กิจกรรมที่เราเคยทำวันนี้ ก็ถือว่าสะสางกันไป อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เราจะสบายใจได้ว่า ถ้าแม้ว่าเรามีเวลาแสนน้อย แต่เราก็ได้ปฏิบัติลง ไปที่แก่นเลยทีเดียว การแก่ เจ็บ ตาย พลัดพราก และวิบากกรรม ทั้งฝ่ายกุศล และอกุศล ที่กำลังเกิดขึ้น เป็นไป และที่กำลังตามสนองมนุษยชาติ อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน วันนั้นปรากฏอันเป็นธรรมดาของชีวิตเหล่านี้ หากพินิจด้วยสายตาของคนธรรมดา ย่อมจะเห็นว่าเป็นโลกฝ่ายลบ อันไม่น่าพึงปรารถนา ไม่มีใครอยากพบ อยากเผชิญ หรือแม้แต่อยากจะเอื้อนเอ่ยถึง ในบางกรณี ถือว่าการพูดถึงสิ่งเหล่านี้ เป็นอัปมงคลเสียด้วยซ้ำ แต่สำหรับปัญญาชน คนมีธรรมะจักษุแล้ว กลับประเมินค่าของโลกธรรมฝ่ายลบเหล่านี้ ด้วยคุณค่าอีกแบบหนึ่ง ซึ่งต่างออกไป นั่นคือ ปัญญาชนทั้งหลาย ย่อมยังเห็นว่า การแก่ เจ็บ ตาย พลัดพราก และวิบากกรรม ที่กำลังดำเนินไป อยู่ในวิถีชีวิตของเรานั้น หาใช่อะไรอื่นไม่ แท้ที่จริง สิ่งเหล่านี้ ล้วนซ่อนเพชรพลอยแห่งสติปัญญา และปีชาญาณ ในการเห็นธรรมเอาไว้ อย่างแวววาวแพรวพราวทั้งสิ้น ลองมองความแก่ด้วยสายตาของปราชญ์สิ แล้วคุณจะพบว่า ความแก่กำลังสอนให้เราไม่ประมาทในวันเวลา ลองมองความเจ็บด้วยสายตาของปราชญ์สิ แล้วคุณจะพบว่า ความเจ็บกำลังสอนให้เรากลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง ลองมองความตายด้วยสายตาของปราชญ์สิ แล้วคุณจะพบว่า ความตายกำลังสอนให้เราเพียรทำวันนี้ให้ดีที่สุด ลองมองความพลัดพรากด้วยสายตาของปราชญ์สิ แล้วคุณจะพบว่า ความพลัดพรากกำลังสอนให้เรากลับมาเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนที่เรารักอย่างคุ้มค่าที่สุด ลองมองวิบากกรรมที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเองด้วยสายตาของปราชญ์สิ แล้วคุณจะพบว่าทุกการกระทำของเราล้วนส่งผลถึงชีวิตของเราอย่างถึงพริกถึงขิงจริงๆ ววชิรเมธี เบสต์เซลเลอร์